สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้ มีคนอยากรู้นะครับว่าเบอร์ตัวเองเบอร์อะไร บางคนก็จำเบอร์ตัวเองไม่ได้นะครับ ซื้อซิมมาใหม่ๆก็เลยจำไม่ได้ บางคนซื้อมานานมากแล้วนานใช้จนจำไม่ได้เลย <laughs> ว่าเบอร์ตัวเองเบอร์อะไรนะครับ แล้วแต่บางคนก็ มีโทรศัพท์หลายเครื่อง บางคนก็มีโทรศัพท์ เยอะมาก แต่ตังค์ก็ไม่มีโทรหากันก็ไม่ได้ นะครับ ก็เลยไม่รู้ว่าเบอร์ตัวเองเบอร์อะไร ง่ายๆนะครับทำตามผมแบบนี้เลยนะครับ มีปากกาไหมสมุดก็ได้ หรือว่า ไอ้โทรศัพท์นะครับ กดตามนี้นะครับ ดอกจัน 933 สี่เหลี่ยม แล้วก็โทรออก ดอกจัน 933 สี่เหลี่ยม แล้วก็โทรออกนะครับ แค่นี้ข้อความก็จะส่งกลับมานั่นแหละครับ เบอร์ของตัวเองก็จดให้เรียบร้อย นะแล้วก็จดเก็บไว้ให้ดีนะครับ อย่าลืมอีกนะครับ ถ้าลืมก็มาดูคลิปผมได้นะครับ โอเคนะครับ แค่นี้ครับสวัสดีครับ
ได้ทุกซิมเลยเหรอ?